วันนี้อาจารย์ได้ดูแถลงกองทัพเรือไหมฮะ
ดูครับ
รับได้ไหม
ผมยอมรับนะโดยส่วนตัวเลยผมผิดหวังกับสิ่งที่แถลง คือท่านโฆษกกองทัพเรือเนี่ยเริ่มอาจจะจับจังหวะหรือใช้การแถลงแบบสไตล์นักการเมือง
ครับ
นะครับผมผิดหวังว่าในฐานะข้าราชการประจำเนี่ยไม่ควรจะไปโบยหรือไปเปรียบเทียบ นะครับว่าฝ่ายการเมืองเขาจะจับผิดหรือเขาจะแถลงว่า ไอ การเซ็นสัญญาแบบรัฐต่อรัฐแบบ
ครับ
G2G จะเก๊ไม่เก๊เนี่ยท่านก็อธิบายตรงนั้นแต่ไม่ควรไปต่อปากต่อคำ ต่อปากต่อคำในที่นี้หมายความว่าจะไปบอกว่าไอสิ่งที่พรรค
พรรคเพื่อไทย
เพื่อไทยรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยมันเก๊ยิ่งกว่าแล้วก็ถ้าอยากจะทำ G2G ถูกต้องให้ มาปรึกษากองทัพเรือเนี่ยผมเข้าใจว่าการต่อปากต่อคำอย่างเงี้ยมันไม่ควรเพราะว่าเท่ากับเบี่ยงประเด็นสำนวนไทยบอกว่าถ้าเองเลวนะคะถ้าเองว่าข้าชั่วเองต้องเลวกว่ามันไม่ใช่
ครับ
ท่านต้องยุติในสิ่งที่มันจะนำไปสู่ความขัดแย้งตรงนั้นแล้วก็อธิบายในสิ่งที่สังคมเคลือบแคลง
ครับ
ในเมื่อโยนประเด็นนะทิ้งบอมไปอย่างนั้นเท่ากับว่าสิ่งที่ผู้คนสงสัยเนี่ยนะครับยังมันลดความเคลือบแคลงไม่ได้เพราะผู้คนสงสัยว่าในภาวะแบบนี้เศรษฐกิจแบบนี้
ครับ
นะครับ แน่นอนครับแม้กระทั่งเรือสินค้ายังไม่ไปส่งกันเลยนะใครจะไปฝึกลาดตระเวนในช่วงตรงนี้ในเวลานี้นะครับมันก็ทำให้ทุกคนเนี่ยเกิดความไม่สบายใจนะครับแล้วก็ผมคิดว่าช่วงนี้มันกลายเป็นช่วงที่รัฐบาลใกล้หมดบุญนะ
ฮะ ครับ
ทำอะไรก็ไม่ได้รับการสนับสนุนหรือเห็นชอบในหลายๆเรื่องแต่สิ่งสำคัญที่สุดนะครับว่ากระบวนการรอบนี้ที่การจัดซื้อหรือพิจารณาเรื่องงบประมาณอนุมัติเพื่อจะได้เรือดำน้ำลำที่2ลำที่3เนี่ย มันสะท้อนถึงภาวะ อำนาจทางศีลธรรมทางการเมืองของผู้นำทางการเมือง
ฮะ
นะครับ moral authority เนี่ย กำลังเสื่อมสลายไป ถึงแม้ท่านจะบอกว่าท่านจะทุกอย่างมันดำเนินตามกฎหมายมี legality นะครับ
ครับ
มีอำนาจความชอบธรรมมี legitimacy เนี่ยสองอำนาจเนี่ยมันอาจจะเพียงพอแต่มันขาดคำว่าที่ถูกที่ควรในเวลาที่เหมาะสมนี่คือ
ฮะ ความถูกที่ถูกเวลา
ถูกต้องถูกที่ที่เวลาเนี่ยตรงนี้ขาดหายไปเมื่อมันผิดที่ผิดเวลาอะไรต่างๆเนี่ยแรงเสียงรับเสียงตอบรับเสียงสนับสนุนตรงนี้มันจึงแผ่วเบาแล้วกลายเป็นเสียงวิพากษ์วิจารณ์ที่รุนแรงหนาหูมากขึ้นเรื่อยๆ
ครับ อาจารย์จุดหนึ่งวันนี้ผมค่อยไล่สัก 3-4 ประเด็นที่กองทัพเรือเขาพยายามจะชี้เป้าให้เห็นเนี่ยนะ
ครับ
เอาเรื่องแรกเอาเรื่องที่บอกว่าเนี่ยกลุ่มประเทศภาคีอาเซียนของเราเนี่ยสิงคโปร์มาเลเซียนู่นนั่นนี่เขามีกันหมดแล้ว เราควรต้องมีของมันต้องมีแบบนี้อาจารย์มองว่า <laughs> ตรงนี้รับได้หรือไม่ได้
ตลกอะฮะถ้าพูดอย่างเงี้ยคือถ้าพูดอย่างนี้คือหมายความว่ามันฟังไม่ขึ้นมันอาจจะฟังดูขึ้นสำหรับคนที่ไม่คิดอะไรซับซ้อนแต่ถ้าคนคิดไปลึกๆนะครับว่าเราไม่ได้อยู่ในพื้นที่การพิพาทของประเทศเหล่านั้น
ครับ
ประเทศเพื่อนบ้านที่คุณเอกรัฐกล่าวมาข้างต้นเนี่ยเขามีความจำเป็นที่ต้องมี โดยพิกัดทางภูมิศาสตร์ทางกายภาพที่มันปรากฏให้เห็นเวียดนามเนี่ย
ครับ
นะครับทุกวันนี้ปกติก็มีประเด็นพิพาทเรื่องปัญหาทะเลจีนใต้หมู่เกาะสแปรตลีย์กับจีนกับไต้หวันแม้กระทั่งฟิลิปปินส์เพื่อนบ้านในอาเซียนด้วยกันเองนะครับเนี่ยยังไม่วายยังมีอินโดนีเซียหรือแม้กระทั่งพวกต่างๆนะครับ
อืม อืม ครับ อืม
รอยประจุดนะฮะ nine dash line เนี่ยนะทางทะเลเนี่ยสิงคโปร์ประเทศเล็กเขาก็จำเป็นต้องการป้องกันเรื่องภัยคุกคามแม้กระทั่งพม่าเนี่ยน่านน้ำอาณาเขตทางทะเลเขากว้างใหญ่กว่าเราเขา
ครับครับ อืม ครับ
มันไปถึงมหาสมุทรอินเดีย
อืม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 
นะครับ หลายคนจะอ่านว่าเศรษฐกิจเขาด้อยกว่าแย่กว่าไทยทำไมเขายังมีแต่ในทาง เรื่องมันเป็นปัญหาทางยุทธศาสตร์ของเขา
ครับ
นะครับปัญหาทางกายภาพของประเทศเขาที่เขาจำเป็นต้องมีแต่ของเราเนี่ยถูกตั้งคำถามโดยผู้รู้มาเยอะนะครับเรื่องระดับความลึกของอ่าวไทยทะเลหลวงเนี่ยบ้านเราเนี่ยนะครับมันลึกเพียงพอ
อืม ครับ ครับ
จนคิดว่าประสิทธิภาพการเอาเรือดำน้ำไปใช้เนี่ย
อืม
มันจะสมเหตุสมผลหรือไม่
อืม
แม้บอกว่าจะมีอ่าวไทยบ้างก็ดีนะครับซึ่งตรงนี้นะครับที่มาเมื่อแจกแจงถึงความจำเป็นแล้วเนี่ยลองไปเปรียบเทียบนะฮะเพราะว่าประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยเขามีเหตุผลที่น่ารับฟังมากกว่าของเราด้วยซ้ำ
ฮะ อืม ภาษาชาวบ้านคือเขามีโอกาสเสี่ยงที่จะเกิดข้อพิพาททางทะเลมากกว่าเราหลายเท่าตัวนักแบบนี้ใช่ไหมอาจารย์ฮะ
ถูกต้อง ถูกต้อง เราไม่ได้เกี่ยวข้องกับภัยความขัดแย้งเลย
อืม
นะครับประโยชน์โพดผลทางเศรษฐกิจ เราจะอาจจะดูหนังฮอลลีวูดนะผมคิดว่าหลายนะผู้นำทางการเมืองผู้นำกองทัพอาจจะดูหนังฮอลลีวูดว่าเรือดำน้ำผู้ทรงประสิทธิภาพสูงเนี่ย
ครับ
สามารถยิงจรวดขีปนาวุธจากใต้น่านน้ำท้องทะเลขึ้นไปสอยเครื่องบินได้
เออ ครับ
อาจจะเป็นอย่างนั้นแต่จริงๆเราภาวะจริงๆเราไม่มีศึกสงครามกับใคร
อืม
แล้ววิธีคิดแบบเดิมที่ผมยอมรับว่ามันล้าหลังนะต้องยอมรับนะเปิดใจอย่าโกรธถึงโกรธทัวร์ลงผมก็ไม่กลัว
ครับ ครับ
คืออย่างนี้ฮะว่าที่มีวิธีชุดความคิดว่าประเทศเพื่อนบ้านมีอะไรเราก็ต้อง
อ่าเราต้องมีตาม
มีตามแล้วก็ต้องมีแบบเพื่ออะไรล่ะเป็นการสร้างดุลยภาพเพื่อคานอำนาจในภูมิภาค
วันนี้ วันนี้คำที่กองทัพเรือใช้คือมีเอาไว้เพื่อเอาไว้สำหรับ ข้อได้เปรียบเวลาต่อรองด้วยอ่ะ
มันจะไปต่อละ
บอกแบบนี้ต่างหาก
โทษนะครับประเทศที่ด้อยกว่าทางการอาวุธเนี่ยเพื่อนบ้านของเรากัมพูชาลาวด้วยซ้ำเนี่ยเขามีอะไรไหมเขาทุกวันนี้เราก็เสียเปรียบการต่อรองนะแล้วเรื่องการประเด็นพิพาทดินแดนเนี่ย
ครับ อืมอืมอืม ครับ
หลายๆเรื่องนะครับอำนาจการต่อรองวิธีคิดอย่างที่ผมบอกเนี่ยเชยมากอะไรรู้ไหมว่า
อืม
เขามีอะไรเราต้องมีแล้วมีไม่ด้อยกว่าเนี่ย
อืม
มันสะท้อนถึงความรู้สึกว่ายิ่งมีอาวุธสะสมกันมากเท่าไหร่ภัยคุกคามความรู้สึกระหว่างกันความเคลือบแคลงหวาดระแวงต่อกันมันยังเหมือนเดิม
ครับ ฮะ
นะครับ
อืมอืมอาจารย์จุดหนึ่งเนี่ยคือสิ่งที่ผมหรือว่านักข่าวเนี่ยพยายามจะอยากรู้ข้อมูลชุดนี้เนี่ยนะคือว่า
ครับ
เวลาที่วันนี้กองทัพเรือเนี่ยอ้างเรื่องยุทธศาสตร์
ครับ
มองว่ายุทธศาสตร์ของมันต้องมีในอนาคตอีกสัก5 6 7 ปีโอเคคราวนี้เข้าใจแต่วันนี้จุดหนึ่งเนี่ยกองทัพพยายามจะเอายุทธศาสตร์ตรงนี้ไปเชื่อมโยงกับมิติทางด้านเศรษฐกิจ
อืม
เพราะว่าไอ้มิติทางด้านเศรษฐกิจถูกวิพากษ์วิจารณ์หนัก ก็มีการบอกว่าน่านน้ำทะเลไทยเนี่ยมูลค่ามหาศาลกว่า
ครับ
24.4 ล้านล้านแบบนี้เนี่ยนะ
ครับ
ถ้าไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือไม่มียุทโธปกรณ์เอาไว้ดูแลซะเลยเนี่ย เดี๋ยววันใดวันหนึ่งมีคำพูดนี้ด้วยนะบอกว่าภายใน
ครับ
15 ถึง 20 วันถ้าเกิดมันมีการลุกล้ำเข้ามานู่นนั่นนี่เราไม่มีอุปกรณ์ไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือจะไปต่อสู้เขาเลยเนี่ยมันอ้างได้ไหมอาจารย์
มันอาจจะอ้างได้เพราะอย่างที่ผมว่าอิทธิพลฮอลลีวูดนั่นแหละ หมายความว่าประเทศชาติมหาอำนาจเวลาเขาใช้เรือดำน้ำเนี่ยเขาไปใช้สำรวจแหล่งทรัพยากร
ครับ อืม
นะครับอาจจะพูดง่ายๆละเมิดดินแดนประเทศที่เขาต้องการประสงค์จะไป
ครับ
นะครับบางพื้นที่อาจจะมีเช่น ใต้ขุมทรัพย์ทะเลใต้ท้องทะเลเนี่ยอาจจะมีพวกพลังงานแก๊สอะไรเงี้ย
อืม ครับ
เทคโนโลยีที่มันดีทันสมัยเข้าถึงเขาก็ใช้เรือดำน้ำเพียงแต่ว่า
อืม
เขาได้ข้อมูลชั้นความลับเนี่ยเขาก็รายงานไปถึงรัฐบาลแม่ของเขา
ครับ
แล้วรัฐบาลแม่ก็บอกว่าอาจจะส่งในนามตัวกลางหรือนักธุรกิจไปร่วมลงทุนไปขอการศึกษานะครับทำวิจัยก่อนนะครับเป็นนำร่องว่า
อืมอืมอืม ครับ
จะศึกษาค้นคว้าหรือลงทุนด้านพลังงานประเทศมหาอำนาจอย่างเงี้ยเขาทำได้
อืม อืม
นะครับเทคโนโลยีเข้าไปถึงแต่กระบวนการจัดซื้อจัดจ้างของเราเนี่ยที่เราได้อาวุธมาเรือดำน้ำมาเนี่ยมันนำไปสู่เทคโนโลยีถึงขนาดนั้นหรือไม่นั่นคือประเด็นสำคัญ
อืม อ๋อครับครับ
นะครับถ้าเป็น the best ดีที่สุดเราคงไปได้แต่ผมเข้าใจว่าจีนไม่ได้ขาย
อืม
the best ให้เรา
อืม
นะครับเป็นระดับชั้น2อ่ะระดับที่มันดีลำดับ2 ซึ่งไม่ใช่ดีที่สุดนะครับ
อืม ครับ อาจารย์ถอดยุทธศาสตร์เนี่ยเวลากองทัพมองเรื่องการซื้อยุทโธปกรณ์เนี่ยนะฮะ
ครับ
ขอความรู้อาจารย์ว่าเขาเอามิติทางเศรษฐกิจเข้ามาจับคือเขาดูเรื่องนี้ด้วยไหมหรือว่า <laughs> ไม่ได้สนใจไม่ได้อะไรเลย
ผมคิดว่าเป็นลำดับเหตุผลรองๆไม่ใช่เหตุผลหลัก
อืม
เหตุผลหลักที่ผมว่าซื้อไปเนี่ยอย่างที่คุณเอกรัฐตั้งต้นไว้แต่ต้นเนี่ยนะครับว่าเรื่องการเป็นการสร้างดุลยภาพการคานนะครับอำนาจในภูมิภาคหนึ่งสองการใช้แลกเปลี่ยนเทคโนโลยีในการเช่นการฝึกผสมกับบรรดากองทัพเรือประเทศเพื่อนบ้านว่าเขาใช้เทคโนโลยีอะไรของประเทศไหนซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่น่าสนใจว่า
ครับ อืม ครับ อืม
ประเทศเพื่อนบ้านที่มีเรือดำน้ำเนี่ยเขาซื้อเรือดำน้ำ ในคนละตลาดกับเรา
ครับ
นะครับอย่างเวียดนามเนี่ยเขาได้ตลาดรัสเซีย
อืม
อินโดนีเซียเรือดำน้ำเขาก็มาจากเกาหลีใต้เช่นเดียวกับพม่า
อืม อืม
อะไรอย่างเงี้ยนะครับซึ่งเราก็เห็นว่ามันเป็นความแตกต่างเพื่อการแลกเปลี่ยนเทคโนโลยีของตลาดอาวุธ
อืม
นะครับซึ่งตรงนี้มันก็ทำให้เรามันต้องตั้งคำถามว่าเอ๊ะเราส่งนักเรียนนายทหารไปตั้งเยอะแยะไปเรียนระดับนะครับเพื่อหลักสูตรวิศวกรรมในต่างประเทศ
ครับ อืม
นะครับทำไมไม่เอาเทคโนโลยีมาถ่ายทอดนะครับในเมื่อเรามีสถาบันเกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมป้องกันประเทศเนี่ย
อืม อืม
เพื่อจะลดค่าใช้จ่ายการนำเข้าอะไรตลอดเวลานะครับแน่นอนครับว่าเราไม่สามารถทำอลิตหรือมาซ่อมแซมเองได้เมื่อซื้ออาวุธขึ้นมานะครับอันนี้จะเป็นปัญหาตามมาอีก
ครับ อืม อาจารย์มันพวงมาด้วยอะไรบ้างเวลาที่มีเรือดำน้ำสักลำหนึ่งอาจจะซื้อไปเท่านี้เราเนี่ยประชาชนอาจจะรู้เพียงแค่ว่าอ่ะซื้อไปสัก13,000 ล้านสมมติเริ่มแรกเนี่ยนะฮะเสร็จปุ๊บเนี่ยมันพ่วงมาด้วยอะไรที่เราต้องดูแลต่อบ้างค่าใช้จ่ายต่างๆที่มันเกิดขึ้น
ครับ แน่นอนค่าใช้จ่ายนะครับค่าซ่อมบำรุงรักษานะครับจอดไว้เฉยๆเนี่ยผมก็กลัวเหมือนอย่างเรือจักรีนฤเบศร
ฮะ อืม
จะกลายเป็นพิพิธภัณฑ์ลอยน้ำ นะครับที่ไม่ได้ใช้งานเพราะว่าปัญหาย้อนไปเรือจักรีนฤเบศรเนี่ยค่าน้ำมันค่าเชื้อเพลิงที่ออกไปในนั่นทะเลหลวงเนี่ย
ครับ
มันใช้จ่ายมูลค่าเยอะมาก
อืม
นะครับแล้วเฮลิคอปเตอร์ที่พ่วงมาที่ซื้อมากับเรือจักรีนฤเบศรก็สรุปว่า ถูกกลายเป็นถูกสตาร์ฟไว้เป็นอนุสรณ์ความทรงจำที่ดี
ครับ อืม
นะครับ
อืม
ตรงนั้นก็เราก็เห็นบทเรียนแล้วแล้วถ้าเราซื้อมาเนี่ย อะไหล่การซ่อมบำรุงนะครับวิศวกรที่ได้รับการถ่ายโอนเทคโนโลยีเนี่ยคำถามคือจีนได้ถ่ายทอดเทคโนโลยีการซ่อมแก้บำรุงรักษากันยังไง
อืม
ครบถ้วนไหม
อืม
นะครับซึ่งถ้าเราเรียนรู้นะครับการถอดแบบหรือการซื้อลิขสิทธิ์มาเนี่ย
ครับ
เหมือนประเทศจีนเนี่ยประเทศจีนเวลาเขาจะทำธุรกิจกับใครเขาขอเลยแม่แบบเนี่ยคุณถ่ายทอดเทคโนโลยีเรา 100%
ฮะ อืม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 
นะครับเซ็นสัญญาคุณจะขาย10 ปี 20 ปีในประเทศเราไม่ว่าถ้าเราดีลกันแบบนั้นนะครับขอเทคโนโลยีซึ่งในอนาคตเราต้องลดค่าใช้จ่าย
อ่า ครับ
นะครับอะไรหลายอย่างถ้าเทคโนโลยีเราไปถึงเนี่ยเราไม่รู้สัญญาที่เราจะได้ประโยชน์
อืม อืม
คืออะไร
อืม
นะครับแล้ววันหนึ่งข้างหน้าถ้ากองทัพเรือสัญญาว่าจะสร้างเรือดำน้ำสมมุติอีก20 ปี 30 ปีข้างหน้าเราจะทำ
ครับ
mini submarine ขนาดจิ๋วเนี่ย
อืม
จำหน่ายในประเทศกำลังพัฒนา
อืม
นะครับเพราะสังเกตนะครับว่าพวกตลาด ค้าอาวุธหรือแม้กระทั่งเรือดำน้ำต่างๆเนี่ย ชาติมหาอำนาจเขาจะไม่ปล่อยของดีที่สุดแต่เราจะไปซื้อนะครับหลายๆประเทศจะซื้อประเทศชาติมหาอำนาจขนาดกลาง
อ่า ครับ
นะครับซึ่งมันถูกกว่าแล้วก็มีศักยภาพสูง
คือพูดง่ายๆคือเขาก็ต้องกักของเขาไว้ด้วยใช่ไหมฮะอืมอืม
ถู กครับถูกงั้นเราซื้อเรือดำน้ำหรืออาวุธจากชาติมหาอำนาจขนาดกลางเนี่ย
ครับ
นะครับเทคโนโลยีมันก็ดีใช้ได้พอป้องกันตัวเองได้
ฮะ
ในระดับมีประสิทธิภาพอะนะครับ
อืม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 อาจารย์จุดหนึ่งเนี่ย มีคุณผู้ชมเพื่อนๆ
ครับ
ฝากถามมาเนี่ยครับเอาแบบง่ายๆวันนี้เนี่ยถ้าคิดแบบคนที่ไม่รู้เรื่องอะไรเลยไม่รู้เรื่องยุทโธปกรณ์ไม่รู้เรื่องยุทธศาสตร์กองทัพเรือเนี่ยคนอยากรู้ว่าวันนี้ถ้าสมมติมีข้าศึกหรือมีสงครามกับประเทศเพื่อนบ้านรอบเราจริงๆเนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
เท่าที่เรามียุทโธปกรณ์อยู่เนี่ยเราเหนือกว่าเขาหรือเปล่า
ในอาเซียนเราไม่เป็นที่สุด
อืม
ต้องยอมรับนะครับสิงคโปร์เป็นที่หนึ่งด้วยความทันสมัย
อืม
ดูที่ความสัมพันธ์กับประเทศเพื่อนบ้านที่เขาสนิทชิดเชื้อกับสหรัฐอเมริกาเป็นอันดับหนึ่ง อาจจะด้วยพิกัดทางภูมิศาสตร์ที่เขาได้เปรียบด้วยนะครับ
อืม
อุปกรณ์ของเราเนี่ยนะครับเราได้เน้นแต่การฝึก
อืม
ซ้อมมากกว่าเราไม่เคยใช้สภาพ แบบรบแนวรบของจริง
ครับ
นะครับซึ่งไม่เหมือนประเทศเพื่อนบ้านที่อาจจะมีการพิพาทหรือการได้ปะฉะดะบ้าง
อยู่เรื่อยๆ
อยู่เรื่อยๆซึ่งเขาต้องใช้
อืม
นะครับเมื่อในการฝึกซ้อมเนี่ย ความทวินหาหรือจิตวิญญาณของการเป็นนักรบเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันกับการซ้อม
อืมอืม
นะครับอันนี้ก็เป็นห่วงเหมือนกันซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยภาวะที่ดีที่สุดนะครับ
ครับ
โลกสมัยใหม่มันเป็นโลกของการทำนะสงครามการค้า
เทคโนโลยี
นะฮะสงครามเทคโนโลยีแบบดิจิตอลอะนะครับ
อืม อืมแล้ว <laughs> กองทัพทราบเรื่องนี้ไหมอาจารย์อะ
แบบ ผมว่าเขาทราบแต่เขายังติดกับดักทางความคิดอยู่
อืม
ว่าการสร้างอำนาจต่อรองทางการเมืองในของกองทัพเองเพื่อจะให้รัฐบาลให้ความสำคัญให้ความเห็นใจเนี่ยนะครับมันจึงจำเป็นอยู่แล้วกลับกลายว่าแน่นอนว่าคุณประยุทธ์มาจากทหารมาจากผู้นำมาจากผู้บัญชาการทหารบก
ครับ อืม อืม ครับ
ย่อมเข้าใจหัวอกทหารดีอยู่แล้วว่า
อืม
อาจจะมองว่าได้รับการพัฒนาอย่าง อะไร ไม่ครบวงจร
ฮะ
นะฮะตามแบบฉบับที่กองทัพพึงจะเป็น
ครับ
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเราเมื่อดูงบประมาณกองทัพเนี่ยอยู่ระดับ top five
อืม
บรรดาของทุกกระทรวงตลอด
ตลอด อืม
นะครับ
อาจารย์มันเป็นไปที่อาจารย์บอกเมื่อสักครู่เนี่ยคือผมอยากรู้ว่ามันเป็นข้อเท็จจริงขนาดไหนที่เมื่อมีอันนี้ก็ว่างตรงๆนะฮะรัฐบาลทหารมาตั้งแต่คสชตั้งแต่ปี57จนมาถึงขนาดนี้เนี่ย มันเท็จจริงขนาดไหนที่มักจะมีงบประมาณในการจัดซื้ออาวุธจัดซื้อจัดจ้างอาวุธยุทโธปกรณ์มากกว่ารัฐบาลพลเรือนปกติทั่วไป
เขาก็ใช้ข้ออ้างว่าด้วย นายกรัฐมนตรีหรือรัฐมนตรีกลาโหมเป็นทหารด้วยกัน
อืม
นะครับย่อมเข้าใจหัวอกกันดี
อืม
นะครับสอง ด้วยภาวะที่รัฐบาลทหารมันไม่มีฝ่ายค้านไงเพิ่งมามีฝ่ายค้านเมื่อปีเศษ
ครับ ตั้งแต่สมัยตอนแรกๆเลยอืม
5ปีแรกเนี่ยคือทุกอย่างก็ผ่านไปด้วยสะดวกโยธิน
ครับ
นะครับการตั้งคำถามทางสังคมอะไรต่างๆเนี่ยมันยังไม่เยอะ
อืม
นะครับแต่ประกอบว่าการตั้งคำถามเนี่ยแน่นอนมีฝ่ายค้านทำหน้าที่ตรวจสอบให้
อืม
นะครับภาวะเศรษฐกิจเป็นปัจจัยหนึ่งที่เร่งเร้าทำให้ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันไม่ปกตินะว่าเงินเนี่ยกองคลังต่างๆเนี่ยมันควรจะใช้นะให้ถูกที่ถูกที่ควรในภาวะที่เหมาะสมมากกว่า
ครับ อืม อืมอืมอืม
นะครับ
จุดหนึ่งก็คือว่าวันนี้เนี่ยท่าทีของกองทัพเรือเนี่ย วันนี้ดูรู้เลยว่าเสียงแข็งกับการที่จะเดินหน้าต่อนะอาจารย์นะ
ถูกต้อง
มันเป็นปัจจัยที่ค่อนข้างเร่งร้อนมากพอสมควรที่ผมว่าตรงๆคืออายุของรัฐบาลจะสั้นลงไปมากกว่านี้ไหม
ผมว่าเป็นเหตุผลหลักเหตุผลหนึ่งที่คณะผู้ชุมนุมนะครับหรือคนที่ไม่สบายใจหรือ ไม่ชอบรัฐบาลเนี่ยจะเอาหยิบยกประเด็นนี้
ครับ อืม
มาวิพากษ์วิจารณ์ต่อไป
อืม
นะครับแม้ว่าหลายคนหรือคนที่เชียร์รัฐบาลจะหักลบเอาเรื่องราวร้ายๆในอดีตของรัฐบาลพูดตรงพรรคเพื่อไทย
ฮะ
นะจำนำข้าวเรื่องอะไรต่างๆหรือโครงการที่มี
เพื่อเอามาคานกัน
เมกะโปรเจกต์เนี่ย คือถ้าท่านคิดว่าดีเนี่ยท่านไม่ควรจะเอาสิ่งที่คนอื่นแย่กว่ามาหักล้างมันไม่ใช่ตาชั่ง
ครับ
นะครับผมคิดว่า
คือมันไม่เชื่อไม่ใช่จังหวะไม่ใช่ช่วงเวลาที่จะมาเปรียบเทียบมันคนละเรื่องคนละตรรกะคนละช่วงเวลากันเนี่ยอาจารย์อืม
ใช่ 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 ถูกต้องครับแล้วกระบวนการตรงนั้นเนี่ยมันเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมไปแล้วแต่ตรงนี้มันมีสิทธิ์ยับยั้งได้
อ่า ครับ
นะครับมันไม่ได้หน้าแตกมันไม่ได้อะไรนะครับ
อืม
แล้วอย่าลืมนะครับต่อให้เราไม่ซื้อเนี่ยผมว่าจีนเขาก็ไม่โกรธอ่ะ เพราะจีนยังไงซะเขาก็ต้องง้อเราด้วย พิกัดทางภูมิศาสตร์ทางกายภาพและภูมิรัฐศาสตร์ของเราเนี่ยในพื้นที่อาเซียนเป็นพื้นที่ที่มีเสน่ห์
ครับ อืม
มากที่สุด One Belt One Road ของจีนเนี่ยยังต้องการที่จะสร้างรางรถไฟไปถึงช่องแคบมะละกา
อืมอืม ครับ
ดังนั้น เราจะเล่นตัวง้องอะไรสักอย่างเนี่ยผมว่าจีนก็ยังง้ออยู่
ซึ่งกระทั่งภาวะแบบนี้เศรษฐกิจแบบนี้จีนก็เผชิญภาวะที่หนักหน่วงพอสมควรเหมือนกันหลายฝ่ายก็มองว่ากระทั่งถ้าคุณเจรจาจริงๆเนี่ยจีนก็น่าจะเข้าใจแหละอาจารย์มองแบบนี้
ครับ เหมือนกัน เข้าใจ ผมยกตัวอย่างให้เห็นอย่างประเทศมาเลเซียนายกรัฐมนตรีท่านเก่าดร.มหาเธร์โมฮัมหมัด
<laughs> ฮะ ครับ
ท่านบอกเลยตอนรับตำแหน่งใหม่ๆเนี่ยบอกท่านสีจิ้นผิงว่าไม่มีเงินนะที่จะสร้างรถไฟรางรถไฟให้จีนก็เข้าใจอ่ะเขาเคารพด้วยมารยาททางการเมือง
อืม อืม ครับ
แล้วรู้อยู่แล้วว่า แม้ว่าจะมีการเปลี่ยนรัฐบาลมันเป็นการเมืองของเขาด้วยการเมืองระหว่างประเทศด้วยแต่จีนก็เล่นบทที่เข้าใจได้แล้วก็ไม่มีท่าทีจะโกรธหรือจะ
ฮะ อืมอืมอืม อืม
บอยคอตหรือแอนตี้กระทำใดๆต่อมาเลเซียซึ่งเราก็สามารถเล่นบทตรงนี้บอกเราไม่มีเงิน
ครับ อืม
นะครับ
คือมันไม่มีจริงๆแล้วเราก็รับรู้กันทั่วโลกอะอาจารย์
มันระส่ำระสายทั่วภูมิภาคและทั่วโลก
<laughs> อืม
นะครับแล้วลำพังทุกชาติเนี่ยจะต้องฟื้นฟูนะครับฟื้นฟูประเทศเศรษฐกิจตัวเองให้มั่นคงเสียก่อน
ครับ
นะครับแล้วผม ผิดคาดแล้วก็ผิดหวังนะที่ว่าช่วงนี้
ครับ
อาจจะเป็นดวงอะไรชะตาหรือเปล่าที่รัฐบาลประยุทธ์จะต้องมาอยู่ภาวะแบบนี้
ฮะ
นะทำอะไรมาก็ดูเสื่อมไปหมดนี่ผมพูดเอาใจเชียร์คุณประยุทธ์นะเนี่ยอยากให้อยู่ต่อ
อืม <laughs> อาจารย์วันนี้เนี่ย โอเคในกระบวนการขั้นตอนมันอยู่ในสภา
ครับ
ทั้งการกรรมาธิการวิสามัญชุดใหญ่วันพุธนี้นะฮะหรือกระทั่งในวาระ2 ในสภาชุดใหญ่ก็ตามทีเนี่ย
ครับ ครับ
อาจารย์ผมไม่แน่ใจว่ากองทัพเรือดูอยู่หรือเปล่าแต่ถ้าดูอยู่เนี่ยยังกลับตัวทันไหม
เพราะว่าเขาต้องเล่นบทแข็งงี้
อืม
แล้วท้ายสุดเนี่ยอยู่อำนาจของรัฐบาล
ครับ
ผู้มีอำนาจสูงสุด
อืม
นะจะชะลอหรือจะเลื่อนไปไม่มีกำหนดก็ยังทำได้
อืม
นะครับเพราะว่า หลายรัฐบาลต่อให้รัฐบาลมีเสียงคะแนนนิยมมหาศาลไงแต่พอเล่นประเด็นเรือดำน้ำเนี่ย
อืม
มันอธิบายต่อสังคมยาก
อืม
นะครับแล้วก็ผมคิดว่าด้วย อะไรหลายๆอย่างเนี่ยในสภาวะแบบนี้นะครับลองไปดูนะถ้าสมมุติว่าถ้า อยากจะได้เรือดำน้ำจริงๆลองไปศึกษาเทคโนโลยีอื่นๆที่มันอาจค่าใช้จ่ายถูกกว่านี้
ครับ อืม
นะครับ ที่บอกว่าลำเดียวไม่พอเนี่ยมันอาจจะฟังขึ้นในเฉพาะกลุ่มก๊วนของท่าน
ฮะ
แต่ค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆแม้ท่านจะบอกว่าเป็นเงินที่จัดสรรเป็นงบปี 64 เป็นงบเงินของเขา
เป็นงบเป็นงบต่อเนื่อง
เป็นงบต่อเนื่องเป็นเงินของเขาเอง แต่จริงๆแล้วเนี่ยภาวะของผู้คนเนี่ยไอ้งบต่อเนื่องเนี่ยถ้าสมมติว่ากองทัพเรือ หันเหไปซื้อ
ครับ
นะครับเฮลิคอปเตอร์
อืม
ที่ไปใช้บรรเทาสาธารณภัย
อืม
นะครับหรือเรือตรวจการที่จะใช้ไปช่วยคนติดกองแต่เกาะน้ำท่วมนะบรรเทาสาธารณภัยเนี่ยผมคิดว่าจะไม่มีใครด่าเลยจะมีคนสรรเสริญ
น้ำท่วม อืม อืม
ท่านใช้งบประมาณใช้เงินถูกนะถูกจังหวะแน่นอนเพราะว่า
อืมอืม
กองทัพสมัยใหม่
ครับ
นะครับภารกิจหลักเนี่ยเขารู้ว่าการรบศึกสงครามแบบประเพณีแบบดั้งเดิมแบบ
ครับ
ใช้ปืนมายิงตามพรมแดนอะไรต่างๆเนี่ยมันไม่มีแล้วหรือมันมีก็ลดน้อยถอยลงมันจะเป็นภัยก่อการร้ายเอาละว่ากันไป
ฮะ อืม อืม
แต่สิ่งสำคัญภัยคุกคามมนุษย์ที่สุดคือภัยธรรมชาติ
ครับ
นะครับประเทศชาติมหาอำนาจสหรัฐอเมริกาที่เขามาฝึกคอบาโกเนี่ยเขาพยายามถ่ายทอด
อืมอืมอืม
นะครับเทคนิคการช่วยเหลือนะครับผู้ประสบภัยทางธรรมชาติต่างๆหรือภัยไฟป่าอะไรเงี้ยเฮลิคอปเตอร์บรรทุกน้ำ
ครับ อืม
นะครับต้องบรรทุกน้ำเท่าไหร่ถึงจะไปกี่ครั้งบินวนกี่รอบอะไรอย่างเงี้ยเราต้องเรียนรู้เทคโนโลยีซึ่งถ้าเป็นอย่างเงี้ยผมคิดว่าประชาชนเอาใจช่วย
ครับ อืม
นะครับคือปรับทิศทางปรับกระบวนการคิดกระบวนทัศน์ การมองว่ากองทัพต่อไปเนี่ยจะใกล้ชิดกับประชาชนในมิติแบบด้านกิจการพลเรือนมากขึ้น
อืม อืม คือมันคือตอนเนี้ยคือกองทัพกับประชาชนเนี่ยมันดูแยกขาดออกจากกัน เว้นแต่มีภารกิจที่เราเห็นอะไปช่วยน้ำท่วมนู่นนี่คือถ้าการจัดซื้อยุทโธปกรณ์จุดนั้นมันสามารถมาเชื่อมโยง
ครับ ครับ
ในการบรรเทาจุดนั้นได้เนี่ยมันที่อาจารย์มองคืออย่างน้อยๆเสียงตอบรับเนี่ยมันจะดีมากขึ้นกว่านี้
ใช่
ไม่ได้ถูกวิพากษ์วิจารณ์จนถูกเรียกว่าถล่มแบบนั้นใช่ไหมอาจารย์อาจารย์มองแบบนี้
เพราะ อันนี้ตรงๆฮะเรือดำน้ำเนี่ยมันห่างไกลความรู้สึกที่ผู้คนทั่วไปจะไปใกล้ชิดขนาดนั้น
ครับ อืม ห่างห่างห่าง อืม
นะครับมันไม่เหมือนเครื่องบินไม่เหมือนเฮลิคอปเตอร์ที่เขาเห็น
อืม
ถ้าซื้อมาแล้วได้ใช้ได้บรรทุกคนได้เข้าพื้นที่ธุรกันดาร
ตรวจตราได้
มันตรวจใช่
อืมอืมอาจารย์สุดท้ายจริงๆนะ
นะครับ
จุดที่กองทัพเรือเนี่ยเมื่อสักครู่ถามอาจารย์ไปแล้วว่ายังพอจะกลับตัวได้อยู่เนี่ยนะครับอาจารย์คิดว่าเขาจะกลับตัวไหมหรือจะตัดสินใจใหม่ไหมมีโอกาสสูงแค่ไหน
ผมคิดว่ามาขนาดนี้แล้วถ้าไม่งั้นก็ เสียรังวัดนะครับเขาก็ต้อง
ครับ
ไปให้สุดซอย
อืม
นะครับแต่เมื่อสุดซอยแล้วเนี่ยคนที่จะหาอะไรมาขวางเขาเนี่ยก็คือรัฐบาล
อืม
นะครับบอกว่า
ตัวรัฐมนตรีกลาโหมคือท่านนายกนี่แหละ
แน่นอนครับว่าจะทำตัดสินใจยังไงต่อไป
อืม
ทำได้ครับ
อืม
นะเดี๋ยวพรุ่งนี้ท่านรองวิษณุก็คงหาเทคนิคทางกฎหมายออกมาช่วย นะครับ
อาจารย์สุดท้ายครับผลของการที่ถ้ากองทัพเรือเดินเดินไปสุดซอยจริงๆนะฮะ
ครับ
การแบกรับมิติทางด้านทางการเมืองนับจากนี้เนี่ยแรงเสียดทานจะพุ่งขึ้นไปปลายทางของมันคืออะไร
ปลายทางของมันคือแน่นอนครับคนเอาประเด็นนี้ไปเล่นต่อ
อืม
นะครับมองจะแม้ว่ากองทัพเรืออธิบายว่ากระบวนการตรวจสอบกระบวนการจัดซื้อจัดจ้าง
หนึ่งสองสามสี่ห้า
โปร่งใสสะอาดบริสุทธิ์ยุติธรรมแต่คนก็จะอย่างว่าละติฉินนินทา
อืม
มองด้วยความเคลือบแคลงสงสัยถ้าภาษาการเมืองคือกระเฮี้ยนกระหือรือ
อืม
นะครับมัน
จะซื้อให้ได้
จะต้องซื้อให้ได้ซึ่งมันผิดที่อยู่เวลาแล้วคราวนี้ องคาพยพต่างๆนะครับอิฐ กระสุนทุกทิศ
ครับ
ไปที่รัฐบาลกองทัพเรือในลอยตัว
อืม อืม
แค่ถูกบ่นนิดเดียวแต่ว่าทุกอย่างเนี่ยมันไปถึงรัฐมนตรีกลาโหมก็คือคุณประยุทธ์นั่นเอง
อืม อืม
นะครับ
นั่นคือปลายทางของ
ครับ